ใครๆก็รู้ว่า Toyota เป็นหนึ่งในบริษัทผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของ Toyota คือธุรกิจทอผ้า แล้วเส้นทางของธุรกิจทอผ้าสู่บริษัทรถยนต์ชั้นนำของโลกเป็นอย่างไร ลงทุนแบรนด์จะเล่าให้ฟัง ความเป็นมาของ Toyota ต้องย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คุณซากิชิ โตโยดะ เจ้าของโรงงานผลิตเครื่องทอผ้า ได้ขายสิทธิบัตรเครื่องทอผ้าเป็นเงินมูลค่า หนึ่งแสน ปอนด์ และนำเงินที่ได้มาให้คุณคิอิชิโร่ โตโยดะ ผู้เป็นลูกชาย ทดลองผลิตรถยนต์ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก โมเดล เอ เอ รถยนต์รุ่นแรกของ Toyota ก็ได้ออกสู่ตลาด หลังจากรถรุ่นแรกเริ่มได้รับความนิยม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด Toyota Motor Corporation จึงถูกก่อตั้งขึ้น โดยเป็นการแตกออกมาจากบริษัทแม่ ซึ่งคือ Toyota Industries จนถึงวันนี้ Toyota Motor Corporation ทำธุรกิจมายาวนานกว่า แปดสิบสี่ ปี อย่างไรก็ตาม หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของ Toyota เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อ Toyota ได้เริ่มศึกษาวิธีการผลิตรถยนต์จากฝั่งสหรัฐอเมริกา บริษัทได้ส่งผู้บริหารเดินทางไปเยี่ยมชมโรงงาน Ford Motor และได้รู้จักกับระบบการผลิต Assembly Line หรือการใช้สายการผลิตที่พนักงานทำงานเดียวซ้ำๆ ต่างจากเดิมที่พนักงานคนเดียวกันจะต้องทำหลายงาน เมื่อนำหลักการนี้มารวมเข้ากับระบบ Just in Time ซึ่งเป็นการบริหารทรัพยากรในการผลิตให้พอดีกับยอดคำสั่งซื้อ เพื่อไม่ให้เกิดการผลิตที่มากหรือน้อยจนเกินไป ส่งผลให้ Toyota เติบโตอย่างรวดเร็ว จนก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นอกจากนั้นอีกหนึ่งความสำเร็จของ Toyota ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือการสร้าง Lexus แบรนด์รถหรูที่สู้ได้อย่างสูสีกับแบรนด์รถหรูฝั่งยุโรป ทั้งๆที่เริ่มต้นทีหลัง หรือเมื่อประมาณ สามสิบแปด ปีก่อน ซึ่งถ้าหากลองดูตลาดรถหรูของสหรัฐอเมริกา ปี สองพันยี่สิบ Lexus จะครองสัดส่วนตลาดเป็นอันดับสอง หรือคิดเป็น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่ากับ Mercedes-Benz เลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของ Lexus มาจากการที่คุณเออิจิ โตโยดะ ประธานบริษัทคนที่ ห้า เล็งเห็นโอกาสในตลาดรถหรูของสหรัฐอเมริกา จึงทุ่มงบมหาศาลและกำลังคนระดับหัวกะทิหลายพันชีวิต กว่าจะออกมาเป็น Lexus แอล เอส สี่ร้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และจากความสำเร็จนั้น Lexus ก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงไม่แปลกใจว่าทำไม Lexus จึงยังครองใจลูกค้ามาได้จนถึงปัจจุบัน แล้วก็เดินทางมาถึงยุคที่เรากำลังเริ่มหันมาให้ความสนใจกับรถยนต์ไฟฟ้า จนคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่มาแทนที่รถยนต์ที่ใช้น้ำมัน Toyota ยังได้เป็นพันธมิตรกับ Panasonic ผู้ผลิตแบตเตอรี่ จนวันนี้ได้กลายมาเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฮบริดรายใหญ่ของโลก นอกจากนั้น Toyota ยังวางแผนทุ่มงบกว่า สี่แสนล้านบาท ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าในอีก สิบ ปีข้างหน้า รวมถึงตั้งเป้ายอดขายรถยนต์แบบไฮบริด สี่จุดห้า ล้านคัน และรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่ง ล้านคันต่อปี ภายในปี สองพันสามสิบ และผลประกอบการ สาม ปีล่าสุดของ Toyota เป็นอย่างไร ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รายได้ แปดล้านเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท กำไร หกแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาท และในส่วนของยอดการผลิตยานพาหนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถผลิตได้ เจ็ดจุดหก ล้านคัน มาถึงตรงนี้มองไปทางไหนก็คงไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับ Toyota แต่ถ้าย้อนกลับไปวันแรกก็ต้องบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้แทบจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย เพราะใครจะคิดว่าจากธุรกิจผลิตเครื่องทอผ้าจะก้าวสู่การเป็นบริษัทรถยนต์ที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก หรือแม้แต่การปั้นแบรนด์รถหรูขึ้นมาในวันที่มีเจ้าตลาดที่เหนียวแน่นอยู่แล้ว รวมถึงการไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมที่อยู่มากว่า แปดสิบ ปี และก้าวสู่การพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว ซึ่งทั้งหมดนี้จึงทำให้ Toyota เชื่อมาตลอดว่า อะไรก็ย่อมเป็นไปได้ หากเราไม่ยอมแพ้ และมีความมานะมากพอ จนกลายมาเป็นแนวคิด Start Your Impossible เพื่อสนับสนุนทุกความมุ่งมั่น ให้เริ่มทำสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เกิดขึ้นจริง เนื่องจากตอนนี้ Toyota ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นเพียงแค่บริษัทยานยนต์ แต่มีเป้าหมายในการเป็นองค์กรแห่งการขับเคลื่อน ที่สร้างสรรค์อิสระเสรีสำหรับทุกคน เพราะ Toyota เชื่อว่าการขับเคลื่อนไม่ได้มีความหมายจำกัดอยู่ที่ยานพาหนะเท่านั้น และนี่เองที่ทำให้ Toyota เลือกที่จะไม่ปิดกั้นตัวเอง และยอมก้าวออกจากกรอบเดิมๆ ทั้งการหันมาพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า หรือการไปร่วมมือกับคนอื่นที่มีปณิธานเดียวกัน เพื่อก้าวสู่การเป็นโซลูชันในการเดินทางและการขับเคลื่อนอย่างครบวงจร และเมื่อเรามีอิสระในการเคลื่อนไหวแล้ว อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น และเพื่อตอกย้ำแนวคิด Start Your Impossible Toyota จึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งแรงเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาไทย โดยเริ่มตั้งแต่วันที่นักกีฬาเริ่มฝึกซ้อม เพราะเชื่อว่าการแข่งขันกีฬาคือสิ่งที่แสดงออกถึงความมุ่งมั่นของมนุษย์ได้อย่างชัดเจน ไล่ตั้งแต่เทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดที่อดีตเคยร่างกายอ่อนแอ เล่นกีฬาอะไรก็แพ้ตลอด แต่ก็พยายามจนสามารถพลิกสู่การเป็นแชมป์โลกรุ่นไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัม เม รัชนกอินทนนท์ นักกีฬาแบดมินตันที่ใช้เวลานอกเหนือจากการเรียน ฝึกซ้อมจนกลายเป็นคนไทยคนแรกที่ก้าวถึงตำแหน่งมือหนึ่งของโลก และยังเป็นแชมป์โลกหญิงที่อายุน้อยที่สุดในโลกอีกด้วย โปรเม เอริยา จุธานุการ นักกีฬากอล์ฟที่ฝึกซ้อมอย่างหนัก ก่อนจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟชาวไทยคนแรก ที่คว้าแชมป์รายการระดับเมเจอร์ ขึ้นแท่นเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกด้วยอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ประวัติวโหรัม นักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่งที่สูญเสียขาจากโรคโปลิโอตอนอายุ สาม ขวบ สู่การเอาชนะตัวเอง และคว้า เจ็ด เหรียญทอง หก เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์ ห้า ครั้ง ปิ่น อัญชยาเกตแก้ว นักว่ายน้ำหญิงทีมชาติผู้พิการแขน ดีกรีอันดับหนึ่งของไทยที่คว้าเหรียญรางวัลมาแล้วในการแข่งขันทั้งระดับประเทศ อาเซียน รวมถึงเอเชีย หากวันนี้เราเป็นหนึ่งในคนที่กำลังเดินตามความฝัน ขอเพียงแค่เรามีความพยายาม และกล้าที่จะทำในสิ่งที่เชื่อมั่น เราก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน เหมือนกับ Toyota ที่พิสูจน์มาแล้วว่า Start Your Impossible เริ่มทำสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เกิดขึ้นจริง